เดือนจะเล่าหมู่เล่าเพื่อน ให้ได้ยินจะเล่าคนงามไปตามกรุงแม่ปลาลงอย่างมากา แม่นายับนาย้อยแต่เนื่องน้อยแม่นาใหญ่แม่ตายแล้วพ่อนี้หายเลยเป็นกำพร้านายากพระนายากนายามนายาบางครั้งก็นายับ
ขอบคุณหัวใจจ้า
นาเยินพ่อแม่ตายแล้วพ่อก็หนีตัวฉันนี่ไม่รู้ใจ ยายหอมนี่หาเสบียงเลี้ยงจนใหญ่จะเล่าไม่หนูให้รู้แจ้ง ภาษาลิกานี่มันยังมาหาว่านาฉัน นั่นไปคือกันกับหมอเข่าแกงบ้าหมอแกนี่เนื้อควายเนื้องัวก็เอามาขัวกินนี่กลิ่นยังขาว
ของขวัญด้วยนะจ๊ะ
เกิน เดี๋ยวกูด่าคือวันไปงานเป็นแล้วมึงอีเหม็น
ไม่ใช่มันกินเจ้าของหุยขึ้นมานี่เลย
ลุงก็นั่นน่ะ ลุงนาด ลุงนาดดูคนที่เป็นนักมวยนะ
ฮะ นี่นะไม่ใช่มันกินเจ้าของ
ขอบคุณ